สวัสดีค่ะทุกคน Rika Meerai คลิปนี้นะคะ แล้วอยู่ที่เมกาสะพานเหล็กอีกแล้ว และที่เห็นว่าเสียงไม่ตรงกับในคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เสียงหายหมดเลยจ้า เศร้ามากอยากจะร้องไห้มาก
นี่คือกล้อง DJI Osmo Pocket สาม นะคะ ที่ริก้าใช้ถ่ายเป็นประจำนะคะ มาพร้อมกับไมค์ตัวนี้เลย เป็นไมค์บลูทูธที่มาพร้อมกับเขาเลยอย่างนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักใหญ่ๆและ เรื่องหลักๆก็คือตัวกล้องที่เราใช้อยู่นะคะ มีปัญหาที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือตัว DJI Osmo Pocket สาม นะคะ ก่อนหน้านี้คือไปถ่ายคลิปมาแล้วก็คือใช้ไมค์ปกติเนี่ยแหละ ไมค์ของเขาคือตัวนี้นะทุกคนที่แถมมากับในเซตของเขาเลย แต่เรื่องของเรื่องคือ วิดีโอใช้ได้แต่เสียงใช้งานไม่ได้นะคะ เสียงก็คือไม่เข้าเลย ทั้งทั้งที่เราเปิดอัดจากตัวไมค์ด้วย ตัวตัวไมค์ตัวเนี้ยเขาจะมีแบบว่าอัดเสียงในตัวของเขาอยู่แล้ว เพื่อแบบว่ากันแบบ สัญญาณหายอะไรอย่างเงี้ยสัญญาณสัญญาณที่เชื่อมต่อบลูทูธอย่างเงี้ยหายไปเราก็สามารถอัดเสียงในในไมค์ได้เพื่อที่จะแบบว่าเอาเอาไมค์ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ดึงไฟล์ลงได้ แต่ตัวเนี้ยคือมีปัญหา มีปัญหาตรงที่ว่าเอาไปเช็คแล้วก็คือไม่มีเสียงในนั้นเลย วันนั้นเป็นวันที่ถ่ายคลิปมาทั้งหมดประมาณสี่สิบ สี่สิบสี่คลิปได้ มีเสียงอยู่แค่สองคลิป ซึ่งคลิปที่มีเสียงก็คือคลิปนี้นะทุกคน
กินอิ่ม <coughs> เสียงหาย <laughs> กินอิ่มเรียบร้อยแล้วทุกคน ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ
งงมาก งงมากก็เลยแบบไม่เข้าใจว่าอีตรงที่มีเสียงน่ะมันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองมาเทสที่บ้านดูอีกทีก็ปรากฏว่าเวลาที่เราอัดคลิปแล้วเราเปิดไมค์ตัวนี้ไปด้วยอ่ะมันจะไม่มีเสียงเลย แต่เวลาที่แบบว่าไม่เปิดไมค์ใช้แบบว่าเสียงไมค์จากจากตัวกล้องตัวเนี้ยเออเสียงไมค์โดยตรงโดยที่แบบว่าไม่ผ่านไม่ผ่านไมค์ตัวบลูทูธตัวนี้นะมีเสียงเข้าวันนั้นก็เลยมโนเอาว่าอ่ะแสดงว่าวันนั้นที่เราไปถ่ายมาสี่สิบกว่าคลิป คลิปสองคลิปอาจจะไมค์ดับไปแล้วอะไรเงี้ยไมค์ตัวเนี้ยเพราะว่าใช้ไปสักพักนะอ่าสักพักหนึ่งแบบว่าเราไม่ได้เราเปิดไมค์ค้างไว้แต่เราอาจจะปิดปิดตัวกล้องที่ที่ใช้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ยสักพักเขาจะปิดเขาจะปิดไมค์เองโดยอัตโนมัตินะทุกคนอืม เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ ตอนแรกขั้นตอนแรกที่ถามก็คือทักไปใน support ที่เป็น live chat ในในแอปของ DJI นะคะอ่าจะเป็นของต่างประเทศน่าจะของอ่าสิงคโปร์หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะคะ ก็คุยเป็นภาษาอังกฤษกัน เขาก็ให้เช็คทุกอย่างว่าเออมันเกิดจากอะไร เพราะว่าเขายังไม่รู้อันนี้เป็นเคสแรกที่ส่งไปว่าเออเสียงไมค์หายเกิดจากอะไร เราก็เช็คให้ทุกอย่างเลยนะ ส่งไฟล์ไปในอีเมลส่งไฟล์เสียงส่งอะไรทุกอย่างเลย แล้วก็หาข้อมูลในแบบใน Google ดูว่าคนอื่นเขามีปัญหาเหมือนเราไหม แต่ไม่มีใครมีปัญหาอย่างนี้เลย <laughs> งงมากทำไมฉันถึงแจ็คพอตขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอ่ะเออ แต่ก็คือแบบว่าคุยกับเขามาประมาณสองวันเขาก็ทาง support ทางนั้นก็คือให้คำตอบเราไม่ได้ เออ ก็เลยอ่าถามถามเข้าไปที่ศูนย์อ่า DJI Service Center ของไทยนะอ่าเขาก็บอกว่าให้เอามาเช็คดูอ่าออกเข้าศูนย์ไปนะคะ ที่ตึกชำนาญอ่าตึกชำนาญเพ็ญชาติ <laughs> เกือบลืมชื่อเขาอ่ะก็อ่าเอาเข้าไปเช็ค แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือรอคิวนานมากนะทุกคน เพราะว่าศูนย์ DJI เขาบอกว่าเขาแบบว่ามีคิวที่จะแบบว่าต้องตรวจเช็คต้องอ่ารอซ่อมเนี่ยค่อนข้างนาน แล้วก็ส่งไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอ่ะก็คือต้องรอคิวเขาก็แจ้งว่าอ่ารอประมาณสองสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ยอ่ะถึงจะแบบว่าถึงคิวตรวจเช็ค แล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรก็ต้องรออีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันอะไรประมาณเนี้ยเออก็ประมาณนั้น กว่าจะได้รับของอีกทีนึงก็คือประมาณ ยี่สิบหก สิงหา นานจริง แบบบางทีเราคิดว่าเออเราอยากจะไปถ่ายคลิปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้นะ เพราะว่ากล้องอ่ะอ่าตัวเนี้ยเราก็คือเอาทิ้งไว้ที่เขาเลยไมค์ทุกอย่างอ่ะก็คือเอาไว้ที่เขาหมดเลย อืม สรุปที่เขาแจ้งมาก็คือว่ายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าไมค์ของเราทำไมถึงไม่มีเสียง เขาก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่มาให้ นี่ ไมค์ตัวนี้นะทุกคนก็คือตัวใหม่ที่เขาส่งมาให้ใหม่ ซึ่งอ่าเราก็รอของอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์แหละเออแล้วก็ถึงได้เข้าไปรับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ตัวเก่าเขาก็เก็บไปเลย ซึ่งเขาก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วแก้ไขให้ไม่ได้ก็ถามว่าเออเสียดายคลิปตัวที่เราอัดไว้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากเอามาลงเขาแก้ไขได้ไหมเขาดึงเสียงกลับมาให้ได้ไหมคำตอบที่ได้ก็คือไม่ได้ เศร้ามากทุกคน <laughs> มันเป็นคลิปที่แบบว่าเออเรา pre-order ของไว้แล้วเราไปเอาเราไปถ่ายมันเป็นแบบ moment นั้นคือมันหาไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเศร้านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ใช่ป่ะก็ต้อง เดินหน้าต่อไปค่ะรอดูคลิปใหม่กันนะคะนี่ก็คือมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่าอ่ะทำไมถึงหายไปทำไมถึงไม่มีคลิปใหม่เลยอะไรประมาณนี้เลยนะคะ อ่า วันนี้ก็มาแค่นี้แหละค่ะทุกคน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.